วันนี้ วันที่ 22 กันยายน 2567 วันนี้เราจะมาเรียนระดับ 18 19 ระดับ 18 19 นั้น ท่านอาจารย์ใหญ่ ได้มีการสอนทั้งหมดได้ เพียง3ครั้งเท่านั้น
อาจารย์คะไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลยค่ะ
พวกเรา อินเทอร์เน็ตมันจะช้า ดังนั้น เราก็จะได้ยินเสียงของอาจารย์ช้าไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกังวลใจ
ไม่ได้ยินเสียงค่ะอาจารย์
ใครที่อินเทอร์เน็ตช้า
ไม่ได้ยินเสียงอาจารย์จรูญเลยค่ะ เสียงอาจารย์หายไปค่ะ
ยังไม่เคยได้
ฉันก็ส่งพลัง ให้กับคนเหล่านั้นด้วยคำอธิษฐาน ให้เขาเลิกไป